สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้มาอัปเดตตู้อินเทอร์เน็ตในบ้านผมกันครับ คือเคยทำคลิปไปเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับจากตอนแรกที่มันตู้เล็กๆ หก ยู แล้วก็กลายมาเป็นตู้ใหญ่ตอนนี้ตู้ใหญ่จะเต็มแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าผมใช้อะไรยังไงกันบ้าง แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทาง Interlink ไว้ด้วยนะครับที่ส่งตู้นี้มาให้ผมใช้นะครับแล้วก็ส่ง patch panel ส่งสายอะไรมาก็กราบขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับทีนี้มาไล่กันเลยครับ เริ่มต้นที่ด้านบนสุดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น patch panel ครับก็คือสายจากจุดต่างๆที่เดินในบ้านผมเนี่ยมันก็จะเดินมาในห้องนี้แล้วก็เดินมาเข้าที่ไอ้แผงนี้นะครับคือมันก็จะเป็นรูแลนอะแล้วก็เสียบเข้ามาที่สวิตช์แบบนี้นะครับแต่ถ้าถามว่าสายแล้วเดินมาเข้าหัวเสียบสวิตช์เลยได้ไหมก็ได้ครับแต่แบบนี้มันเรียบร้อยและสวยงามกว่าแล้วแบบเวลาแก้ปัญหามันก็ทำได้ง่ายกว่านั่นเองนะเพราะแบบว่าสายตึงไปสั้นไปเราแค่เปลี่ยนแค่ไอ้ตัว patch cord สั้นๆไอ้สีขาวอันนี้นะไอ้สายที่แบบเดินมาในบ้านมันจะหยุดอยู่แค่นี้นะครับทีนี้ระบบหลักในบ้านของผมณตอนนี้นะครับจะเห็นว่าพี่ UniFi เขากลับมาแล้วนะครับคือเมื่อนานมาแล้วผมเคยทำคลิปบ่นไปว่า UniFi นี่คือแบบว่ายู่มากๆเลยคือแบบโอ้โหไม่ได้ว่ะเปลี่ยนไปใช้ MikroTik อะไรแบบนี้นะแต่เมื่อสองปีแล้วเหมือนเขาแบบดีดแล้วทำอะไรไม่รู้อัปเดตทุกอย่างทำใหม่ทุกอย่างแล้วบอกว่า product มันดีขึ้นมากๆซอฟต์แวร์มันดีขึ้นมากๆทำได้ทุกอย่างแบบเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอวะผมก็กลับมาใช้แล้วตอนนี้มันก็ใช้ได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็นี่คือ ยู ดี เอ็ม ตัวเดิมที่ผมบ่นมาในคลิปนั้นนั่นแหละว่าแบบมันค้างมันหลุดมัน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 แย่มากๆแต่ตอนนี้คือมันดีมากๆเออคือเปิดมาเป็นร้อยวันไม่ reboot ไม่อะไรใช้ได้ดีนะครับกลายเป็นว่าเออแค่เขียนซอฟต์แวร์ใหม่ทำทุกอย่างใหม่แต่ฮาร์ดแวร์เครื่องเดิมคือแบบเปลี่ยนไปได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับอ่ะเราเตอร์ที่ผมใช้นะครับก็เป็น ยู ดี เอ็ม Pro ซึ่งไอตัว ยู ดี เอ็ม Pro เนี่ยมันใส่ฮาร์ดดิสก์อัดกล้องวงจรปิดได้ด้วยนะผมก็ใช้อัดกล้องวงจรปิดเลยแต่ผมยังไม่ได้ซื้อกล้อง UniFi นะครับเขาอัปเดตซอฟต์แวร์มาใหม่ไอซอฟต์แวร์ใหม่เนี้ยเขาสามารถเอากล้องยี่ห้ออื่นที่เป็น ONVIF เข้ามาได้เว้ยหมายความว่ากล้องได้หัวกล้อง Hikvision กล้องพวก ที พี Link อะไรที่ผมใช้อยู่แล้วอะมันก็เอาเข้ามาอัดในตัว UniFi ได้เลย คือมันวางแผนแล้วแหละแบบเฮ้ยโหลด UniFi Protect มาใช้ดิ โหลดทุกอย่างมาใช้ใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปใช้แอปให้คุ้น แล้วเดี๋ยวคุณก็อยากได้กล้องมันเอง จริงครับ คือกล้องมันอ่ะมันทำได้เยอะมาก มีตรวจสอบนู่นนี่คือแบบโอ้โห แต่ราคามันก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ใช้กล้องแยกกับตัว UniFi Protect ไปก่อนนะครับ แล้วก็ Switch นะครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส ดับเบิลยู ยี่สิบสี่ Pro Max พี โอ อี นะครับ คือมันตั้งชื่อเหมือน iPhone มากเลย มี Pro มี Pro Max นะครับ Pro Max ก็คือตัวนี้มันจะเป็นมีพอร์ต สองจุดห้า กิกะบิตนะครับ แล้วก็จ่ายไฟ พี โอ อี ได้เยอะกว่าตัวธรรมดานั่นเองนะครับ ก็เป็นสวิตช์ตัวเดียวเลยนะครับ ก็ไล่ไปต่อกล้องต่ออะไรแล้วมันผมจะมีสวิตช์น้อยๆแบบพวกสี่พอร์ตพวกอะไรที่มันไอแบบที่มันเข้า พี โอ อี แล้วออก พี โอ อี ได้นะครับสวิตช์จีนธรรมดายังไม่มีตังค์ซื้อ UniFi นะครับอยู่แบบตามจุดต่างๆเพราะแบบว่าเราไม่อยากลากแลนเยอะไงแล้วแบบเออหนึ่งแล้วก็ไปกระจายออกตรงนั้นพวกกล้องพวกไออะแดปเตอร์ smart home อะไรทั้งหลายที่มันไม่ได้ใช้ อะไรเยอะแยะมากมายก็ใช้สวิตช์พวกนั้น แต่ถ้าพวก เอ พี พวกอะไรที่แบบว่านะผมก็ต่อตรงนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น สิบ กิกะบิตนะครับ ก็คือ สิบ กิกะบิตแปลงจาก เอส เอฟ พี module เป็น Copper เป็นทองแดงธรรมดาเพื่อที่ว่าจะเข้า เอ็น เอส Synology สิบ กิกะบิตที่ผมเคยทำคลิปไปนะ เมื่อก่อนมันจะมีสวิตช์ ที พี Link ตัวหนึ่งใช่ไหมแต่ตอนนี้เสียบเข้านี่ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ลิงก์ระหว่างสวิตช์กับเราเตอร์ก็คือใช้สาย DAC ไม่ไม่ใช่ DAC ที่ไว้ฟังเพลงนะ DAC คือ Direct Attach Copper ก็คือสาย เอส เอฟ พี ที่เป็นทองแดงตรงๆนะครับลิงก์หากันไปเลยนะ แล้วก็ อินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตตอนนี้มี สอง เส้นที่เข้ามาในบ้านผมนะ จริงๆ มันจะเรียกเป็น สองจุดห้า เส้นก็ได้ สอง เส้นก็คือมี T Broadband นะครับแล้วก็มี เอ็น ที นะฮะ สองเส้นนี้แล้วก็จะมีข้างบนนู้นนะครับ เวลาว่างๆอยู่ก็คือจะเป็น cellular นะเป็นเน็ตซิมมือถือนะต่อเข้ามา backup ตรงนี้อีกที คือถ้าแบบ สอง อันนี้ล่มก็ยังเหลือเน็ตมือถืออยู่นะครับ ถ้าแบบไฟดับมี ยู พี เอส นะครับอยู่ข้างล่างไม่เห็นนะครับ แล้วก็ ยู พี เอส แบตหมดมีโซลาร์เซลล์อ่ะอ่ะยังไงเน็ตก็ต้องยังอยู่สักทางแหละว่าถ้าแบบว่า ตู้โทรศัพท์ไอเสามือถือมันไม่ล่มนะครับ ก็ยังน่าจะมีเน็ตเล่นอยู่นะครับ แต่เรื่องเน็ตก็ smart home เนาะ smart home ผมก็ยังเหมือนเดิมยังใช้ Home Assistant เหมือนเดิมนะครับ ก็ run เป็น local เป็นหลักนะครับ ก็คือแบบว่าเน็ตดับทุกอย่างในบ้านก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ดับ สวิตช์ไฟก็ยังเดินไปกดได้อยู่นะครับคือแบบว่า fallback ได้แบบหลายชั้นมากนะครับ ก็ run บนเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้นะครับเป็น mini พี ซี นะครับ Lenovo ThinkCentre ไอ สาม Gen สิบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สเปคแรมแปดกิกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากไม่ได้แรงมากนะครับ คือช่วงแรก ๆ ที่ผมทำ smart home ช่วงที่แบบบ้าคลั่งทำนู่นทำนี่แรมสิบหก ก็ไม่พอ ไอ เจ็ด ก็ไม่พอนะครับ แต่สุดท้ายแล้วพอแบบพอมันอยู่ตัวพอลองทุกอย่างแล้วอะ ล้าง <laughs> ลงใหม่ Optimize ให้มันใช้แบบสเปคแบบเล็ก ๆ แล้วทำทำงานได้ดีนะครับ ก็มาจบที่เครื่องนี้นะครับ ตอนนี้แบบโหลด ซี พี ยู อยู่แบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะครับ แต่ในอนาคตอาจจะแบบเพิ่มพวก detect กล้องพวกอะไรเข้ามาก็โหลด ซี พี ยู อาจจะเยอะขึ้นนะครับ ส่วนเครื่องด้านขวาเนี้ยมันเป็นรุ่นเดียวกันแหละ มันคือรุ่นเดียวกันนะครับ แค่แบบว่าอันเนี้ยผมเอาวิจัยอะไรทั้งหลายนะครับ ลงมัน Proxmox เอาไว้ ก็คือแบบว่าอยากจะวิจัยอยากจะ run อะไรก็มา run ในนี้นะ มันได้ไม่ไปกระทบกับไอตัว อุปกรณ์ในบ้านนะเพราะแบบบางทีเราอยากจะลองใช่ไหมแบบเฮ้ยไฟดับทั้งบ้านข้างล่างดูทีวีอยู่ทำนู่นทำนี่อยู่เฮ้ยทำไมมันใช้ไม่ได้อะไรแบบนี้ก็มา run แยกอีกเครื่องหนึ่งนะไว้ทดสอบวิจัยอะไรแบบนี้ ส่วนอันนี้ไม่มีอะไรนะครับลิ้นชัก <laughs> เอาไว้เก็บของนะแบบว่าเนี่ยอันนี้อันนี้ยังไม่ได้ใช้ Google Coral นะครับเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับมาเร็วๆนี้นะพวกแบบเนี่ยกล่อง dongle นู่นนี่นะครับ ก็เก็บมาในลิ้นชัก คือลิ้นชักเนี้ยปกติเขาจะเอาไว้ใส่กับพวกที่คนเล่นเครื่องเสียงนะครับแบบเครื่องเสียงกลางแจ้งอ่ะที่เขาบอกเอาไว้ใส่ไมค์ลอยไว้ใส่พวกแบบอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ย แล้วผมก็เล่นเครื่องเสียงอยู่แล้วไง ผมก็เลยเอามาติดใน rack network ซะเลยนะครับ <laughs> มันก็เป็น rack เข้าได้พอดีนะครับ rack ของ Compaq อ่ะใดๆทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายวิดีโอนะครับ อยากจะอะไรก็ว่าไป เอ็น เอส Synology นะครับสองตัว ดี เอส เก้าสองสาม plus กับ ดี เอส สี่สองศูนย์ plus นะครับก็ขอขอบคุณทาง Synology ทั้งคู่เลยนะครับก็รีวิวไปแล้วทั้งคู่นะครับ ส่วนอันนี้ Dell อาร์ สองหนึ่งศูนย์ นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่ที่เป็นมือสองนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้นะเมื่อก่อนก็จะเอาไว้ run Home Assistant นี่แหละ เอาไว้ลองนู่นลองนี่ แต่ตอนนี้คือด้วยความที่มันเก่าในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ มันก็กลายเป็นชั้นวาง เนส ไปนะฮะคือด้วยความที่มันมันหนึ่ง ยู แล้วมันแบบเออ มันยึดหน้าหลังผมก็เลย ไว้ใช้วาง เนส นะครับ แบบมันคงมากๆเลยนะ แล้วก็อันนี้ เราเตอร์ โอ ยู สองตัวบอกไปครับค่ายเน็ต แล้วก็ด้านล่างนี่ผมยังมียังยังคงมี MikroTik อยู่นะครับ อาร์ บี สามพันสิบเอ็ด นะครับ ผมโพสต์รูปไปเห็นคนนึกว่าเป็น สองพันสิบเอ็ด เอาจริง สองพันสิบเอ็ด เนี่ย ผมบอกเลยให้มันปล่อยให้มันนอนไปนะครับ เอาจริง <laughs> คือแบบมันมันแบบ จะเรียกไง มันคือ สามสามหนึ่งศูนย์ เวอร์ชัน MikroTik หรือแบบ ดับเบิลยู อาร์ จี ห้าสี่ จี แอล อะไรแบบนั้นนะคือแบบปล่อยน้องพักไปเถอะครับ แต่อันนี้ผมใช้ สามพันสิบเอ็ด นะก็ใช้แบบวิจัยใช้ทำอะไรแบบไม่ได้ไม่ได้ใช้อะไรเยอะก็คือแบบ เอาไว้ลองไว้แลบอะไรพวกนี้นะครับ แต่ network หลักในบ้านจริงๆเนี่ย ตอนนี้ก็คือจะเป็น UniFi คู่นี้นะครับ แบบ เอ พี ทุกอย่าง smart home ทุกอย่างอะไรก็จะ run บนนี้กล้องด้วยอะไรด้วยนะไอ้ MikroTik นี่ก็ วิจัย นะ <laughs> ครับคือแบบอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยถ้าเราแยกนะสามตัวนี้อ่ะแถวนี้ด้านซ้ายนี้ด้านซ้ายนี้ด้านด้านซ้ายนี้คือใช้หลักนะฮะด้านด้านขวาตรงนี้ MikroTik ด้านล่างคือวิจัยอะไรประมาณนี้นะครับก็นี่คือ rack network ที่ผมใช้ณตอนนี้นะถามว่าในบ้านต้องจริงจังขนาดนี้ไหมผมบอกเลยไม่ต้องหรอกครับ เดี๋ยวนี้เราเตอร์แถมแบบรุ่นใหม่ๆที่เป็นแบบ Wi-Fi หก Wi-Fi เจ็ด อ่ะ มันก็แรงมากพอแล้วนะแบบอยากคุมเพิ่มใช่ไหม ซื้อแพ็กเกจเมทเขาเดือนละหลายเก้าเก้าบาทหรืออะไรแบบเนี้ยพอแล้วนะครับ แต่อันเนี้ยถามว่าทำไมมันต้องขนาดนี้นะครับ เอาอย่างหนึ่งเลยคือชอบชอบเล่นอะไรพวกนี้อยู่แล้ว อย่างที่สองคือ ผมมีของไว้ใช้ออกงาน แล้วของพวกนี้บางทีมันแบบ มันไม่ได้ใช้ทำงานแล้ว ผมก็เอามาใส่ไว้ใช้ในบ้านนั่นแหละอะไรแบบนี้นะครับ แต่บางทีถ้ามันของไม่พอจริงก็ยืมสวิตช์หน่อยนะ <laughs> อะไรแบบนี้นะครับ ก็เอาไปออกหน้างานทำอะไรแบบนี้บ้างนะครับ ก็ ประมาณนี้อ่ะสุดท้ายนี้มีน้องๆที่คุยกับพวกผมอยู่แบบว่าอยากเปิดกลุ่ม Home Lab เปิดกลุ่มคือ Home Lab อ่ะมันจะเป็นประมาณเนี้ย Home Lab คือแบบอารมณ์แบบคนทั่วไปที่ทำบ้านตัวเองเป็นห้องเซิร์ฟเวอร์อะไรแบบนี้ต่างประเทศเขามี community ที่เขาเล่นแบบนี้กันเยอะมากนะครับคือ คนที่เขา แบบชอบทางด้านเนี้ยเขาก็จะเนี่ยมี rack มีอะไรในบ้านนะผมก็เลยเปิดกลุ่มเป็นของไทยก็ลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอเผื่อใครอยากจะเข้าไปอยากไปคุยอะไรแบบพวก network พวกแบบเซิร์ฟเวอร์อะไรแบบใช้ได้บ้านน่ะเออที่ไม่ใช่เอางานลูกค้าให้ดูอะไรแบบนี้นะก็ลองเข้าไปคุยดูลิงก์อยู่ในคำอธิบายวิดีโอสรุปสุดท้ายวันนี้ก็จบแล้วเพียงเท่านี้ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ถามไว้ได้นะถ้าว่างเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างนะแต่ที่แน่ๆเลยคือ UniFi เนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่อง UniFi Starter Kit ดีกว่าเพราะแบบหลายๆคนอยากกลับมาใช้ UniFi ราคาไม่แพงอะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวว่ากันอ่ะโอเค วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้แดปลาสวรรค์สวัสดีครับ